วันนี้ก็อยู่กับ MRB Channel ครับวันนี้ผมจะมาเล่นแบบจะเกมไม่มีผีนะครับแต่ไม่มีผีครับแต่มีเหมือนตัวแดงๆเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ผมก็จะบอกว่า ซอมบี้ที่ผมวางไว้มันเยอะโคตรๆนะฮะ แบบนี้ ซึ่งมันเป็นแบบที่ผมสร้างขึ้นมาเองไง อุ้ยมันกัดผมอุ้ย เอาตัวไม่หรอกเอาต้องเอาตัวโอ้โหมากันมาเยอะเลย ออกก่อน เป็นไรมันมาเนี่ยครับอย่าลืมอุดหนุน เสียคาครับคือรถนะฮะจริงๆมันจะเป็นรถแหละ แต่มันเกิดปัญหาทางเทคนิคนะครับใครไม่ได้เลยรถคุณไม่ต้องตกใจนะ เพราะมันคือที่เสกรถนั่นเองซื้อเมื่อไหร่ล่ะมันคือที่บริจาคเงินให้ผมต่างหาก มันไม่ได้อะไรนะท่านผู้ชม แต่ก็ซื้อให้ผมเถอะบริจาคถือว่าบริจาคให้ผม มาดูไอ้พวกที่ชืด เอาปืนมายิงไปเลย shotgun ปัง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 เอายิงไม่ได้นี่ว่า วิ่งหนีแล้วครับพี่น้องครับ โอเคครับจังหวะนี้ผมก็หนีรอดออกมาได้แล้วจากร้านสะดวกซื้อคือปัญหามันไม่ใช่อะไรหรอกปัญหาคือไอ้ยักษ์เนี่ยฮะ ผมจะจัดการมันยังไงดี ถ้าผมต้องหนีซอมบี้มากมายเนี่ยโอ้แล้วผมจะมาเอ้ยขังแม่งเลย นี่ฮะ วิธีขังบอส ของเกมนะฮะ นั่งชี้โบกไม้โบกมือไปนะจ้าสุดหล่อไปแล้ว โอเคครับหาที่หลบก่อนฮะเข้าบ้านนะฮะ มันก็ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็ปลอดภัยนะอยู่ในบ้าน หลบนะตรงนี้โอเคฮะผมดูกันว่าผมได้อะไรมาบ้าง ที่ผมได้ก็จะเป็นบูมแมลงฟิวปาไปแล้วไม่กลับมาครับ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ท่าทางจะใช่นะมันไม่กลับมาอ้ายมันมาได้ไงเนี่ย เอ้ยมันมาแล้วเอ้ยมันมาอะไรกันเนี่ยเต็มเลยโอ้ ขนาดอยู่ในบ้านนะผู้ชมโอ้โห สุดขนาดนี้วิ่งแล้วจ้า เอ้ยต้องชั้นสองกัน ไปชั้นสองแหละ เนี่ยวันนี้ชั้นสองฮะโอเค วิ่งฮะวิ่งขึ้นชั้นสองฮะแอบหาที่แอบอะ เดี๋ยวที่สุดฮะโอเคฮะมาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง ช็อกโกแลต มันเขียนมีข้อความขึ้นมาด้วยค่ะอันนี้แผ่นซีดี หรือเปล่าไม่ใช่อะ เหมือนจานร่อนเหรอ นี่จานร่อน ฟุ๊บนี่กลับเข้ามือฮะโอเค อันนี้เหมือนเป็นกระป๋องไม่ใช่กับไฟเหมือนไฟมากอะอันนี้ นี่อะไร อ่ะ ฮะ โจโจ แค่เนี้ย โอ้โห อันนี้ของเลดโอ้โห แจ็คแม่ ผมนี่มันตัวตึงตัวก๊อต สับไปดีวะ สับไปล่างบ้านวะเนี่ย โอเคสับไปไหนอะ ลองมาทางนี้บ้างโอ้ yes ดูที่ข้างหน้าบ้านมีอะไรไหมตรงนี้ โอเคโอเคของโกงเนี่ย ไปครับไปเอาบูมแมลงกันดีกว่า Let's go เอ้ยเดี๋ยวผมไปเอารถก่อนผมมีซ่อนที่ลับอยู่เพราะผมไปเจียมยังไงล่ะผมมีรถอยู่ มันมีที่รถเนี่ยอันนี้คือมันไม่ใช่รถนะมันเป็นฮะไปหารถกันเองครับมันเป็นที่ลับนะโอเคไปเอารถกันเลยขณะนี้รถตกครับ รถตกตาย ช่างมันเถอะไปเอาของกันก่อน รถผมตก รถผมแตก นะครับโอเคไปครับไปหาของก่อน โอเคครับตอนนี้รถก็มาแล้วงั้นอู้ ครับครับครับ งั้น นี่ครับคืออาวุธลับที่เราจะฆ่า ไอ้พวกนั้นนะครับโอเค แล้วผมก็บอกนะว่า อะไรอย่างเงี้ยชนไปเข้าไป ชนไปดิชนไปดิมันทำอะไรได้โอ้โหเก่งเหรอเก่งเหรอ โถโถสู้ได้ปะโห ไงทั้งวันงั้นไม่ได้เน้นอะไรนะเน้นฟรี เน้นชิลนะฮะแมปนี้แนะนำเลย โอ้โห ผมก็ว่าอยู่เนี่ยมันหายไปไหนหมด แหม โดนล็อก แหมโดนล็อกอยู่นี้เอง สบายไหมจ๊ะ เนี่ยมันก็เฉือนไปเรื่อยๆฮะไฟมันก็ติดเดี๋ยวลุกมันก็ลุกไปฮะ เสียเอาลูกบอลมาหนึ่งฮะ นี่เสกลูกบอลอีกฮะเสกนะเสกอันนี้ อยากเล่นลูกบอลปะล่ะเสกไปเลยนี่ฮะ ให้ลูกแถม ส่วนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้มันมีเพลง ที่หนึ่ง เล่นได้ปะ ผมอยากรู้เหมือนกันเพลงที่หนึ่งเล่นได้ปะ ไปไหนเนี่ย โอเค เพลงที่หนึ่ง ส่ง เพ โอ้เล่นไม่ได้นะจริงๆเพลงนี้มาเล่นได้นะแต่ผมไม่เล่น เอ้ยซอมบี้มา ไม่ใช่ซอมบี้มันคือ ตัวแดง ตัวอะไรไม่รู้นะแต่ผมจะให้มันมาอยู่กับเพื่อน ล็อกดิลงดิ โอ้โห โดนมาเหอะมาเหอะ เหี้ย เอ้ยมันลุมสกรรมยำกับพืบมาดิมาดิโอ้โหจับได้เหอะ มาเหอะ ตรงนี้เป็นโซนเครื่องเล่นนะฮะเนี่ยมาดิปั่นนะปั่นอะ ตัวนี้แกฮิวฟึบ โอเคฮะตรงนี้เป็นโซนเด็กเล่นนะโซนจูกนะฮะ โซนจุกตัวหนึ่งเลยนะฮะโอเค เป็นโซนที่ คนน่าจะเล่นนะ กักขังซอมบี้อย่างสมบูรณ์แบบ เยอะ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 เนี่ยเออเป็นวงเป็นวงนั่งนั่งนั่งเออ แต่ผมไม่เป็นวงกับมันนะ โอเคฮะน่าจะโดนขังทุกตัวแหละฮะ จับได้ปะละคือ โอเคครับนี่คือวิธีกำจัดซอมบี้ ทั้งหมดนะฮะ โอเค โอ้ชิตอันนี้ค้างทุกทีฮะ ผมไม่อยากวันนี้คือจริงๆเพลงมันมีนะแต่มันติดลิขสิทธิ์เปล่าผมก็ไม่รู้มันแน่ใจเหมือนกันนะฮะ ผมเลยไม่เปิดลงนะมันมี โอ้หน้านี้ค้างเนี่ยเออช่างมันเถอะฮะ ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นแล้วครับจับซอมบี้ทั้งหมดนะ เรียกว่าจับซอมบี้เลย ถ้าถามว่ามึงแบบมีปืนไหมก็มีนะเนี่ยปืนเนี่ยทั้งนั้นเนี่ย ปืนเพียบมันจะมีปืนตกตามพื้นอยู่อันหนึ่งนะที่ผมไม่ได้หา ผมกลับไปที่รถก่อน เสกแม่งใช่ไหมตรงเนี้ยเสกแม่งเลย เสกเลยเสกเลยเนี่ยไอ้นางโบทชี้ไปเถอะไม่กลัว โถ เก่งอะ ไปแล้วนะจ๊ะสุดหล่อ ชนแม่งทิ้งสักทีนึงดิ ความเลื้อน เงี้ยเดี๋ยวซิ่งซิ่งซิ่งไปทีโอ้โหอย่างตึงอะครับ ซิ่งไปดิครับสุดหล่อฮึบ ระวังตกแมปให้ดีนะฮะเพราะมีตกแมปนะฮะ ก็ซิ่งไปสิเออผมอยากรู้ตรงนั้นมันมีตรงนั้นหรือเปล่าแป๊บนึงไปดูกัน เติมน้ำมันค่ะขอถัง3นะครับ เติมให้ได้ไหมครับ โอ้ถ้าทางจะเติมไม่ได้นะ โอเค ต้องออกให้ถูกทางนะฮะ เยอะแต่ผม คนขับไม่ถูกทางนะ คือช่างนะ โอเคฮะ อุ้ยปืนป่ะน่ะเมื่อกี้ คุณมันเห็นปืน ไม่ใช่ฮะโอเคมาดูที่ตรงนี้ นี่ฮะมันจะสามารถตกแมปไปได้ฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับตอนนี้ ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับยูฮู แอะ